วันที่สิบหกบัดนี้ ไปโพที่วังนาคินคำชะโนด มองไปโพหันคือด้วยความจริงนางเป็นคนนางบ่เคยสนใจเรื่องพญานาคอยู่แล้วนางบ่เคยเชื่อเรื่องพญานาคบ่เคยสนใจว่าคำชะโนดอยู่ไสคนเว้าให้ฟังคนมานอนอยู่รีสอร์ทเขาก็เว้าให้ฟังว่าอันกำลังโด่งดังคนถือเลขถือเบอร์อำกะยาเพิ่นว่าเพิ่นถือก็คือถือจังซี่นะนางบ่สนใจจังซี่นะ
ค่ะ
พอวันที่สิบหกนางนอนตีสี่กว่า นางไปโพที่วังนาคินคำชะโนดไปโพที่หอถ้ำวังเก่า พอไปถึงมองนั่นฮู้จักบ่มีหยังอยู่หันลูกล่ะ
มี
มีหยังฮู้บ่ไปมองหันมันบ่ทันได้เข้าวังใน
ค่ะ
มันอยู่ที่วังเก่าก็คือวังเก่าคำชะโนดหันแต่เมืองบาดาลเขาจะเอิ้นว่าหอถ้ำวังเก่าเป็นที่ที่พญานาควันเข้าพรรษาพญานาคจะมาเข้าเฝ้าเอาดอกไม้มาถวายเพื่อเป็นสมุตินามในการถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชากับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าและนางไปนางก็อยากฮู้เรื่องเด้บัดนี้อยากฮู้เรื่องว่าหม่องนี้หม่องใด และผู้ชายคนนั้นก็จับมือนางไปมีแต่กอดมีแต่จับมีแต่โอบแต่โอบกอดจับอยู่ตลอดเวลา แล้วก็บอกว่าอันนี้คือหอถ้ำวังเก่าคำชะโนดที่พี่กับน้องได้เคยอยู่ร่วมกันจนน้องได้น้องได้เคยได้เคยตายอยู่หม่องนี้น้องได้เคยปฏิบัติปู่ย่าอยู่หม่องนี้ แล้วนางละมองไปบัดนี้เห็นเจดีย์พระธาตุก่อขึ้นเป็นเป็นสั้นๆไปและบัดนี้ แล้วสักพักนึง นางก็แนมไปเห็น จระเข้สองตัว อยู่คนละฟาก และเต่าสองตัวก็อยู่คนละฟาก จังซี่เด้นางพอเห็นจังสั้นปึ๊บแล้วลูกล่ะ นางก็เลยถามว่าจระเข้นี่เพิ่นอยู่เฮ็ดหยังก็เลยบอกว่าเป็นบริวารของปู่ศรีสุโธ ส่วนเต่าเผือกสองตัวน่ะก็คือบริวารของย่าศรีปทุมมา
อืม
และพอนางได้ฟังจังสั้นแล้วเกิดความอยากรู้อีกได้บัดนี้ บึดหนึ่งสนมสนมเดินมาสององค์เพื่อจะพานางไปคัดสีสวีวังเพื่อเข้าพิธีอภิเษกสมภพกับองค์เพชรน้อยนาคราชแต่นางบ่ฮู้ว่าอภิเษกสมภพคืออิหยัง
ค่ะ
เออนางก็เลยตัดสินใจเดินไปกับเขาเลยบัดนี้ ไปพอไปถึงต้นบักเรือได้บัดนี้ ก็เลยเห็นหม่องที่เป็นที่เจ้าของเคยนอนกับผู้บ่าวเพิ่นอยู่เมืองบาดาลนั่นแหมเออแล้วบัดนี้ก็เลยแบบ คิดได้เลยว่าถามว่าหม่องนี้หม่องใดแล้วพญานาคองค์นั้นก็เลยบอกว่าที่นี่คือตรงที่ ตรงที่อิหยังฮู้บ่ตรงที่ที่เฮาได้รับนอนนำกันพี่กับน้องได้เคยอยู่นำกันอันนี้เป็นธรรมทิพย์แล้วก็เว้าให้ฟังแบบนี้แม่นบ่พญานาคองค์นั้นก็เล่าให้ฟังว่าเป็นที่ที่น้องเคยกับพี่ได้เป็นคู่ผัวเมียกันอยู่ตรงนี้ ที่นี่นะน้องจะต้องเข้าไปอ่าวิมานวังและเข้าไปเมืองก่อนเข้าไปคำชะโนดเข้าไปเมืองคำชะโนดเพื่อจะไปเข้าพิธีอภิเษกสมพงษ์อ่าบัดนี้ได้ลูกล่ะ เข้าพิธีอภิเษกสมพงษ์ เออสวัสดีจ้าลูกหล่ะอิธิดาธิดาธิดากิ่งแก้วลูกหล่ะแล้วบัดนี้นางฮู้บ่ ว่าเป็นแนวใดพอนางเดินเข้าไปปุ๊บได้ยินเสียงคนคุยกัน เพิ่นก็อยากรู้แล้วพอไปเจอน้ำสีเขียวมรกตอ่ะเพิ่นอยากรู้คักเด้บัดนี้เพิ่นแฮงอยากรู้คักพอมองเห็นอัน พุทธสุดนาคราชกับพุทธสิทธิ์เฝ้าประตูวังอยู่เพิ่นก็เลยถามว่า ถามแหน่ว่าหม้องนี้หันมันคือไสข้าน้อยขอถามเพิ่นว่าเอออันนี้หันคือวังนาคินคำชะโนดข้างในเขากำลังเฮ็ดบายศรีกันเพื่อจะเข้าพิธีอภิเษกสมภพกับน้องกับพี่เพื่อพี่จะได้กับน้องหญิงจะได้ไปสร้างบารมีในเมืองมนุษย์พี่จะได้มีสมบัติติดตัวไปเพิ่นก็ว่าจังซี่ เพิ่นก็แนมไปแนมมาเพิ่นก็เลยถามว่าพระ ผู้เฝ้าประตูวังฝั่งนี้ฝั่งขวานี่ชื่อหยังและ ผู้บ่าวเพิ่นน่ะนะผัวเพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังว่าเฝ้าประตูฝั่งขวานี่ชื่อพุทธสุดนาคราชฝั่งซ้ายชื่อพุทธสิทธิ์นาคราชเป็นผู้เฝ้าประตูวังอยู่นี้จังซี่ลูกล่ะเพิ่นก็แนมไปเห็นน้ำสีเขียวมรกตก็แหงนคอไปแล้วอันนี้บ่วังนาคินในใจเพิ่นคิดอยู่ในเมืองบาดาลนี่แหมอันนางคิดอยู่ในเมืองบาดาลนี่แหมลูกล่ะคิดในใจว่าเอออันนี้ต้องแม่นแท้ๆเมืองวังนาคินคำชะโนดหั่นหรือว่ากูตายแล้วว่าเพิ่นคิดอันนี้เพิ่นคิดว่าเจ้าของตายนะตายบ่ตายก็อย่าถามก่อนว่าซั่น แล้วแนมไปแล้วเห็นน้ำเป็นสีเขียวมรกตประตูวังก็สิเป็นจังซี่ประตูมันสิเปิดตรงกลางเด้ลูกล่ะประตูวังคำชะโนดเมืองคำชะโนดน่ะนะประตูวิมานวังบาดาลคำชะโนดน่ะจะเปิดจังซี่ก็แอดออกมาจากซี่บ่เปิดออกทางตรงกลางประตูจะเป็นตรงกลางล็อกจะอยู่ตรงกลางเด้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
บ่ได้เปิดอันทางแบบนี้นะ
ข้างๆอืม
เออจังซั่นแหละแล้วถามอีกบัดนี้เพิ่นถามอีกเด้ นางก็เลยถามว่า อันที่นี่บ่ที่เขาเอิ้นว่าเกาะวังนาคินคำชะโนดบ่จมน้ำน่ะแหมเพิ่นก็เลยว่าและผัวเพิ่นก็บ่ตอบเพิ่นแล้วผู้ชายผู้นั้นก็ตอบเพิ่นอันองค์เพชรน้อยนั่นก็ตอบเพิ่นพญานาคองค์นั้นก็ตอบเพิ่นว่าแม่ แม่นแล้วว่าจังซี่เด้บัดนี้เพิ่นก็เลยอยากรู้อีกบัดนี้ อันแล้วเป็นจังไดมันจึงบ่จมน้ำเพิ่นว่าหั่นน่ะนางผู้นั้นนางก็เลยถามว่าเป็นหยังวังนาคินจึงบ่จมน้ำพญานาคตนนั้นก็เลยเล่าให้ฟังว่าน้องน้องมองขึ้นไปก็บอกให้เรามองขึ้นไปชั้นแรกก็เป็นชั้นเมืองบาดาลชั้นที่สองก็เป็นชั้นของรากชะโนดสานเข้าหากันชั้นที่สามก็คือผิวน้ำคำชะโนดนั่นละ
อ
ว่าจังซี่ให้นางฟัง
ื ม
แล้วบัดนี้นางก็เลยสนใจว่าเป็นหยังเกาะวังนาคินคำชะโนดจึงบ่จมน้ำบัดนี้ นางก็มองเห็นเลยเด้ นางก็มองเห็นเลยเด้บัดนี้ลูกหล่ะ นางก็มองเห็น มองเห็นแล้วนางก็เลยถามถามผู้ชายคนนั้นถามแล้วก็สนมคนนั้นก็ถาเอานางไปขัดสีสวีวันอยู่นะแต่นางบ่ยอมไปนางถามก่อน
ค่ะ
ให้ถามก่อนนางบอกว่าให้ขอถามก่อนถามแล้วแล้วบ่ได้ตอบว่าสิไปหรือบ่ไป เออแล้วบัดนี้มา พญานาคองค์นั้นก็เลยบอกว่าในฤดูน้ำขึ้นรากชะโนดจะคายออก ฤดูน้ำแห้งรากชะโนดจะสานเข้าหากันเฮ็ดให้เกาะวังนาคินคำชะโนดบ่จมน้ำเออแต่ว่าตอนนี้น้องถามหมดทุกอันแล้วน้องต้องเตรียมไปคัดสีสวีวันเพื่อเข้าอภิธีอภิเษกสมภพกับพี่ก่อนเพราะว่าพี่จะได้มีสมบัติไปอยู่กับน้องพี่จะไปสร้างบารมีกับน้องอยู่เมืองคน
อืม
ก็เลยเว้าจังซี่พอได้ยินเสียงเราก็ได้ยินเสียงคนคุยกันเป็นภาษาพญานาคอยู่ตรงในในวิมานวังน่ะเนาะกำลังเฮ็ดบายศรีหลายพระองค์อยู่ในนั้นแต่นางบ่ได้เห็นไผเพราะว่านางบ่ได้ให้เปิดประตูและนางก็บ่ได้เข้าไปและนางก็เลยบอกว่านางบ่เอาผัวเป็นพญานาคเด็ดขาดนางมีลูกมีผัวแล้วอยู่เมืองมนุษย์ผัวนางก็ก่อนสิสู่อีหยังมานำกันพ่อแม่ก็บ่ฮักนางก็สันละย้ายหมดทุกอย่างนั่นแหละว่าพ่อแม่ก็บ่บ่ฮักผัวบ่ได้บ่ได้เต็มใจให้นางเอาผัวผู้นี้จังซี่นะและลูกกับผัวก็ดิ้นรนมาอยู่นำกันตอนนี้เฮาคือมีความสุขแล้วบ่เอาผัวเป็นพญานาคบ่บ่เอาผัวเป็นพญานาคนางบ่เอานางบ่เอาบ่บ่ขัดสีสวีวันบ่เอาสมบัติสมบัติอิหยังก็บ่อยากได้ทั้งนั้นสิไปหาผัวหาลูกหาผัวพ่อเอ้ยเอิ้นเอาแม่พ่อนางก็เลยเอิ้นว่าเพ่นเอ้ยมาแม่ว่าจังซี่เด้นางบัดนี้เอออันนี้ก็คือจบบัดนี้เออ